ชาดก ชาดกคือเรื่องราวชีวประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้นที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ ก่อนที่จะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงนำเรื่องราวชาดกมาเล่าให้กับเหล่าภิกษุสงฆ์ฟังในวาระโอกาสต่างๆ รวมเรียกเรื่องราวในอดีตของพระองค์ว่าชาดก ชาดกในวันนี้ขอเสนอเรื่องจุลโพธิชาดก ชาดกว่าด้วยความโกรธ ครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทับอยู่ณวิหารเชตวัน ครั้งนั้นได้มีภิกษุรูปหนึ่งมักมีจิตใจที่โกรธแค้นฉุนเฉียวอยู่เป็นประจำ แม้ใครจะเตือนหรือทำการห้ามปรามก็ไม่เป็นผล ท่านจะมีจิตโกรธแค้นไปทำไมเล่า โกรธไปใจท่านก็เป็นทุกข์ ท่านอย่ามายุ่งเรื่องของเรานักเลย เราจะโกรธใครมันก็เป็นเรื่องของเรา เราจะไม่ชอบใจใครมันก็เป็นเรื่องของเรา ที่ใครจะมายุ่งวุ่นวายเรื่องของเราอย่างนี้ ช่างเขาเถอะท่าน เมื่อเมื่อพวกเราบอกเขาไปแล้ว เขาก็ไม่ยอมเชื่อฟัง ก็ปล่อยเขาไปก็คงจะทำอะไรไม่ได้ นั่นสินะ เสียดายแท้ๆ ที่พระธรรมไม่อาจทำให้จิตใจของท่านน่ะ สงบลงได้ เออ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปให้พ้น เบื่อนักเชียว พวกที่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเนี่ยภิกษุหนุ่มรูปนี้มักโกรธ มักโกรธคนนั้นโกรธคนนี้ โกรธด้วยความฉุนเฉียว จึงทำให้ไม่สามารถที่จะมีสงบจิตสงบใจให้สงบได้ จิตใจไม่สงบก็ไม่สามารถที่จะศึกษาพระธรรมได้ แม้กิจใดๆของสงฆ์ก็ไม่สามารถทำได้ดี โอ้ย อารมณ์ไม่ดี วันนี้ก็ไม่มีอารมณ์ จะนั่งสมาธิหรือจะทำอะไรทั้งนั้นแหละ เฮ้ยมาว่ากันได้ว่าเราจิตใจไม่สงบโถเว้ยพวกเนี้ย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อได้ตั้งจิตอธิษฐานก็สามารถรู้เห็นความโดยทั้งหมดด้วยจิตอานิสงส์อยากให้ภิกษุรูปนี้เห็นโทษของความโกรธ จึงตรัสเรียกให้มาเฝ้า ดูก่อนภิกษุได้ยินเธอเป็นคนมักโกรธจริงหรือ จริงพระเจ้าค่ะ ดูก่อนภิกษุขึ้นชื่อว่าความโกรธ เธอควรจะห้ามเสีย อันความโกรธเห็นปานนี้ที่จะทำประโยชน์ในโลกนี้และโลกหน้านั้นไม่มี เธอบวชในศาสนาของพระพุทธเจ้าที่ไม่มีโกรธแล้ว เหตุไรจึงเกิดจึงเกิดความโกรธเล่า จริงอยู่โบราณบัณฑิตทั้งหลาย แม้บวชแล้วในลัทธินอกของพระพุทธศาสนาก็ยังไม่ทำความโกรธ ครั้นนั้นพระองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงนำเรื่องราวในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี